กลุ่มของเราเป็นศาสนิกค่ะศาสนิกคือ สมาชิกหรือว่าผู้เชื่อที่นับถือในความเชื่อของคริสตจักร Seventh Day Adventist นะคะแต่แห่งประเทศไทยแต่กลุ่มของเราเป็นกลุ่มที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ค่ะ
ครับ ในส่วนนี้โดยหลักการการสอนและการปฏิบัติที่มาเข้าค่ายนะมันเป็นยังไงมายังไงอยากให้เล่าให้ฟังบ้าง
คือมันเป็นส่วนหนึ่งที่มันอยู่ในกิจกรรมของการสารภาพบาปจริงนะคะแล้วคือเราทุกคน จากการที่ได้เรียนรู้ในพระคัมภีร์เนี่ยค่ะพระเจ้าอยู่ในป่านะคะพระเจ้าไม่ได้อยู่ในเมืองที่วุ่นวาย
อืม
เหมือนกับที่ศาสนาพุทธได้เข้าไปแล้วมีพระธุดงค์เข้าไปในไปทำพิธีอะไรทุกคนต่างเขาสงบอยู่ในป่า นึกออกไหมคะแต่ว่าคือพวกเราและพวกเราก็เข้ามาที่มาสารภาพความบาปของเราในป่า แต่ว่าการที่เราจัดการประชุมในทุกครั้งในค่ายที่ผ่านมานะคะตลอด5ปีที่ผ่านมานี้ คุณเล่าย่างหรือคุณว่างฝือเนี่ยไม่เคยมีการบอกให้เราบังคับให้เรามาเลยคนที่จะสามารถเข้ามาในค่ายของเราได้นะคะมาทำร่วมกิจกรรมของเราได้คือคนที่รับบัพติศมาแล้วนะคะเป็นสมาชิกในคริสตจักรของเราอย่างถูกต้องเพราะว่าหลังจากที่ได้รับบัพติศมาแล้วเนี่ยทุกคนจะมีทูตสวรรค์ประจำกายของแต่ละคนคริสเตียนทุกคนเชื่อค่ะและมีข้อพระคัมภีร์ยืนยันว่าทุกคนที่เป็นคริสเตียนมีทูตสวรรค์ประจำกายของเขาอยู่ ดังนั้นคือถ้าเรารับบัพติศมาแล้วเราจึงจะสามารถเข้ามาทำกิจกรรมในค่ายของเราได้ ทุกครั้งที่มีการกิจกรรมปุ๊บลุงว่างฝือจะเป็นคนประกาศบอกว่าคนที่ไม่ได้รับบัพติศมาอย่าเข้ามา คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเราและคนที่สามีไม่ให้ภรรยาไม่ให้มีปัญหาทางบ้านต่อต้านอย่าเข้ามา
ทูตสวรรค์ชั่วมาก็ปลอมตัวเป็น คนนี้เป็นโจเป็นหลานโจคนนี้มาหาแม่ แต่ว่ามันแม่ก็รู้ว่าไม่ใช่เขา ที่มันไม่เหมือนก็คือว่ามือนี่เหมือนหมา นะคะมือเหมือนหมา เวลาเขามาผลักเราเนี่ยแค่ ผลักนิดนึงนะหัวเรานี่ปู้
ตูมไปแล้ว
ไปตรงนู้นเลย
อืม
มีแรงมาก
วันนั้นผมเป็นยามแล้วแม่เป็นเหยื่อที่เข้าป่า ผมด้วยความที่ยามมันน้อยผมก็เป็นคนที่ทำซุ้มให้แม่
อืม
คราวนี้เนี่ย
ก็ปลอมตัว
พอตกกลางคืนเอง เขาก็มาเป็นผม
มีคนหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะมีผมยาวๆกำลัง ล้วมกุญแจของผู้หญิงอยู่นะครับยามของทีมผู้หญิงนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนขับรถในตอนนั้นนะครับแล้วก็ ซาตานนะฮะแล้วก็เดินมาเลยเดินมาตรงที่ผมนะฮะ มาล้วมกุญแจนะครับกระเป๋า นะครับล้วงหมดเลยแล้วก็มาแย่งกุญแจจากผมแล้วก็ผมเห็นนะครับเวลามันล้วงกุญแจผมมันผลักผมลงไปนะครับมันพยายามเอาเข่าในเหยียบผมแล้วก็ผมเปิดตาดูใกล้ๆขนาดนี้แหละครับ ผมนอนอยู่นะแต่ผมเปิดตาดูมันเป็นผู้หญิงนะครับตอนนั้นคือดวงจันทร์เนี่ยคือมีแสงสว่างเลย
ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย เข้าป่าทั้งหมดเลยแล้วบางคนก็ได้เป็นยามครั้งแรกเลยที่เห็นตัวเนี่ยเราก็ไม่เชื่อเพราะมันเป็นเรื่องลึกลับเพราะมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ นะครับถ้าพวกคุณอยากเห็นว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ ให้ถ่อมใจเหมือนพวกเราแล้ว มาสัมผัส
อ๋อวันที่มาเข้าค่ายใช่ไหมคะวันที่เราไปเข้าค่ายนะคะถ้าถามว่ามี ทูตสวรรค์ชั่วเขามาทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยคะคืนนั้นก็คือหนูจะเจอในทำนองว่าทูตสวรรค์คนนั้นไม่ใช่ลุงว่างหืออย่างที่คนอื่นเขาพูดกันค่ะแต่
ครับ
ทูตสวรรค์ชั่วคนนั้นตอนนั้นอ่ะเขาแปลงร่างเป็นแฟนหนูค่ะ ซึ่งในคืนนั้นเนี่ยแฟนของหนูเขาก็มาเข้ากับป่ากับหนูแต่เขาอยู่ล่างสุดหนูอยู่บนสุดค่ะคือเขาจะอยู่ในลำดับที่27ค่ะแต่หนูอยู่ที่ 80กว่า
อืม
แล้วเขาจะเดินมาหาหนูได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ได้เห็นว่าหนูอยู่ตรงจุดไหน แต่ผีตัวนั้นที่แต่ทูตชั่วตัวนั้นนะคะที่เขามาหาหนูก็คือเขามารูปร่างในแบบ เป็นตัวตนหรือว่าใส่ชุดเดียวกับคืนนั้นที่แฟนหนูไปด้วยค่ะแล้วพอเขามาเขาก็
อืม
เหมือนกับว่าเราทำอะไรเราก็จะได้เก็บเกี่ยวอย่างนั้นหรือว่าเราทำสิ่งไหนก็คือเราจะเจอกับสิ่งนั้นใช่ไหมคะก็คือเราชอบใฝ่เนื้อหนังหรือว่าชอบผู้ชายหรือว่าชอบการ มีอะไรกันเงี้ยค่ะเราก็จะเจอสิ่งนั้นแล้ววันนั้นที่มันมาเล่นงานหนูก็คือมันก็จะมาหอมแก้มมากอดค่ะแล้วมันก็ คือหนูไม่ยอมก็คือหนูจะอธิษฐานค่ะหนูจะทำการอธิษฐานถ้าหากว่าเราไม่ทำ อธิษฐานหรือว่าไม่สารภาพบาปตรงจุดเนี่ยก็คือมันจะไม่ไปค่ะ แล้ว
อืม
พอหลังจากนั้นก็คือหนูไม่ใช่ว่าหลับตานะคะหนูลืมตาดูไม่ใช่ลุงแน่นอนค่ะเขาก็จะหอมแก้มแล้วเขาก็มีการกัดเราแต่ว่าไม่ได้เป็นฟันเหมือนมีเขี้ยวอันนี้ไม่เป็นค่ะแต่ว่าเขาเป็นคน คือมีแรงมากค่ะเวลาผลักเราทีนึงก็คือเรานี่แบบ
ล้มกลิ้งเลย
ล้มกลิ้งไปเลยอะค่ะคือแบบว่าไม่ได้ว่าค่อยๆผลักนะคะ
อืม